สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาม้วนลอนเป็นทรงฟาร่ากันนะคะเพื่อน ด้วยตัวรีดผมนะคะ ที่มีลักษณะสามารถรีดตรงได้แล้วก็ม้วนลอนได้ในตัวเดียวกันนะคะ ก่อนที่เราจะม้วนลอนชั่วคราวนะคะเพื่อน เราก็สระด้วยแชมพู2รอบโดยไม่ต้องลงครีมนวดนะคะ เพราะมันจะทำให้ผมลื่นเนาะ ลอนมันจะไม่จับนะ ไดร์ให้แห้งสนิทเลยนะคะ 100% เลย แล้วก็ลงมูสแบบนุ่มนะคะ เล็กน้อยที่ปลาย เฉพาะช่วงที่เราจะม้วนลอนเนาะ เพื่อนๆก็สามารถทำเองได้ง่ายๆนะคะ ได้ทรงผมที่สวยน่ารักด้วยนะคะ ค่ะ เราก็ใช้ตัวรีดเนี่ยค่ะ อยากได้ลอนใหญ่นะคะ เราก็ใช้ตัวรีดขนาดใหญ่นะคะ อยากได้ลอนเล็กเราก็ใช้ตัวรีดขนาดเล็กนะ ค่ะ แบ่งผมเป็น2ส่วนนะคะ เป็น2 section นะคะ ซ้ายขวานะคะเพื่อน แล้วเราก็มาแบ่งทำงานทีละส่วนนะคะ จับเป็นช่อเล็กๆนะ ไม่ต้องหนามากนะคะ แล้วก็ใช้ความร้อนให้เหมาะสมกับสภาพเส้นผมนะคะ เคสนี้เราใช้ความร้อน 200 นะคะ 200 องศานะคะ แต่จะไม่แช่นานนะคะ ม้วนแล้วก็ค่อยๆรูดออกมานะคะ ค่อยๆขยับตัวรีดมานะคะ พอเราปล่อยตัวรีดนะคะ มันก็จะได้รอนของมันอัตโนมัตินะคะเพื่อน ค่ะ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ลองฝึกทำกันดูนะคะ เคสนี้นะคะ เขาจะไปงานปีใหม่นะ งานปาร์ตี้นะคะเพื่อน <laughs> ก็สร้างความสุขนะคะ มีหน้าที่สร้างความสุขให้กับลูกค้านะคะ ทำให้ลูกค้าสวย เราก็มีความสุขนะ ลูกค้าก็มีความสุขนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่ไว้วางใจในการทำผมนะคะ มาทำผมกับเรานะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตาม คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อสนับสนุนกันนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ฉีดสเปรย์นะคะ ฟิกซ์ลอนนะคะเพื่อนๆ ได้แล้วนะคะ เนี่ยเคสนี้นะคะเพื่อนอยู่ได้ 2-3 วันเลยนะคะ ประมาณ 3 วันเนาะ ลอนก็จะค่อยๆคลายตัวออกมานะคะ เพราะว่าปลายผมเขาค่อนข้างแห้งเนาะ มันก็จะทำลอนอยู่ได้นานนะคะเพื่อน สวยงามไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ